พามพามเรียบร้อยดีครับ ไถได้ให้หนึ่งเรียบร้อยครับครึ่งคัน <laughs> โอ้ย สวัสดีครับ มะดันบวดระเบิดโบดครับ คลิปนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวหรือบ่ได้เที่ยวนะครับ คลิปนี้สิเป็นคลิปเฮ็ดนาครับ เทื่อแรกในชีวิตที่เฮ็ดนานะครับ มันสิเอิ้นว่าเฮ็ด มันสิเอิ้นว่าเทื่อแรกในชีวิตหรือว่าบ่ได้เฮ็ดเองไหมรถไถกระจ้างมาไหม นี่เรียบร้อยครับรถไถ รถไถกระจ้างมาแล้วน้องน้องดอมนะครับ มาครับมาไถให้นะครับ ผมก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับก็ถามเขาเอาว่าเฮ็ดจังไดแต่ว่าก็อยากเฮ็ดเนาะครับก็มาติดตามรับชมเบิ่งว่า ผมสิเฮ็ดประสบความสำเร็จอยู่บ่เนาะครับก็มาเบิ่งว่ามันสิประสบความสำเร็จอยู่บ่นะครับน่าสิบ่ยากนะครับ เพราะว่านี่เรามีรถไถ เรามีรถไถนะครับ มีเทคโนโลยีมีเทคโนโลยีอุปกรณ์มาอย่างช่วยเหลือในความสะดวกสบายนะครับ ในการเฮ็ดก็มาเบิ่งกันนะครับ ว่ามันสิสะดวกสบายหรือมันสิทุกข์มันสิยากนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับพี่น้องครับเอาอีกแล้วครับ การเฮ็ดหยังสำหรับผมนี่มันต้องมีแบบอุปสรรคเสมอ ความลำบากความยากนะครับ อืมความอุปสรรคความยากลำบากมันสิสอนให้เฮานะครับ กลายเป็นคนแข็งแกร่งจักรอบที่เท่าไหร่แล้วที่จมนี่ครับโอ้แต่ท้องฟ้าสวย อันนี้นะสิสี่ที่ห้ามั้งครับ ที่จม มันจมเพราะว่าเอ่อฝนตกดินมันอ่อนครับ มันเป็นขี้ตมครับ มันเลยจม แต่บ่เป็นหยังครับ สู้ต่อไป หรือว่าคนมันอ่อนแห้งวะคนมันอ่อน คนมันอ่อนแรงหรือว่าดินมันอ่อนแรง เทื่อแรกในการเฮ็ดนาจักเขาเอิ้นว่าเฮ็ดอยู่บ่เพราะบ่ได้ถ่ายเองไหมไอโอ๊ตกำลังลงไปดึงขึ้นบ่แม่นแล้วติดทั้งสองคันนี่นะผูกสายสเตย์ใช่ไปดึงกันขึ้นแล้วเอาเย่ให้สุดท้ายแล้วนะครับก็ทำการก็เอารถขึ้นมาแล้วก็เหตุการณ์ไทยต่อเฮ้ยมันจมอยู่เด้ ไถแล้วหมดแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้ก็ร่องรอยรถจมรถจมนะครับ เมืองบรรยากาศกับพี่น้องตอนค่ำฮะไถแล้วพอดีนะครับอ่ะเมืองเมฆบ้าทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ข้างหลังเป็นภูเขานะครับภูวงนะครับ หลังจากที่เราไถนาเสร็จนะครับ ระหว่างรอให้หญ้ามันตายนะครับ ให้น้ำมันท่วมหญ้าตายแล้วก็มาแช่เข้าท้าครับ ผมก็ไปเมืองมาละหลายสำนักหลายผู้คนละครับ ก็คือเขาบอกให้เอาเขานะไปเป้าก้อนนะครับ แต่ว่า แต่ผมบอกไปผมก็เลยเอามาแช่น้ำแล้วก็สลาวเอาเม็ดหญ้าเม็ดเบามันออกนะครับ ไปถามมาหลายคนแล้วครับ แต่ก็เอามาเฮ็ดวิธีนี้แหละ แกะกระสอบแส่เลย เปิดน้ำใส่ถังนะครับ มันสิยากแต่ตอนกรอกนี่แหละ เอาเปิดน้ำใส่เต็มแล้วเนาะครับ จะมันเม็ดเขาเนาะที่มันลอยขึ้นมาเฮาก็สิเก็บออกนะครับ เอาเม็ดแต่เอาแต่เม็ดที่มันจมไว้ครับ ถามเพื่อนมาแล้วเพิ่นว่าสมมุตินี้เฮาก็สิมาเก็บ เม็ดเขานะครับ เม็ดเขาเศษงาที่มันลอยอะเก็บใส่กระสอบ เก็บใส่กระสอบเลยใช่ไหมเนี่ยมันต้องตากแห้งป่ะ
ให้หมูให้ไก่ก็แล้วแต่ ก็ไปบ่ายไม่ได้แล้ว
มันมันเป็นเม็ดที่เสียแม่นบ่
ก็คือเม็ดไม่จมก็คือเม็ดลีบไง
อ๋อเม็ดลีบ
เออเม็ดลีบไม่โยนลงไปมันก็ไม่เกิด
นะครับเฮาก็ตักเม็ดข้าวที่มันที่มันลีบมันเบานะครับ ออกนี่เห็นเหรอได้เกือบฮอดครึ่งกระสอบแล้วครับสองสอบนี่ เขาก็จะแช่น้ำไว้นี้ สองคืน สองคืนนะครับสองคืนสองวันเลยแล้วอ่ะใช่ไหมดอม
สองวันแล้วก็
เออ
พัก
แช่น้ำสองวันนะครับแล้วก็ตักขึ้นใส่กระสอบมัดปากถุง แล้วก็เก็บคาร่มไว้หนึ่งวัน แม่นวะ หนึ่งวันนะครับ แล้วก็จังมาเมืองว่า มันสีออกรากออกอะไรเขาเรียกว่าอะไรออกรากออกดอกออกดอกจอกบ่
ออกลากกัน
เออออกรากขาวๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไปครับอีกสามวันพอกัน นี่นะครับก็ถึงขั้นตอนการปั้นนะครับ มันเป็นอะไรนะ
เอาน้ำเข้าอีก
เอาน้ำเข้าอีก มันไม่เละป่ะ
มันปั่นไม่ได้แล้วพี่ มันเป็นรอยล้อถ้าข้าวลงรอยล้อน่ะมันไม่เกิดนะมันไม่ข้าวไม่มีขี้ตม
สูบน้ำเข้าวันนี้สูบน้ำเข้าแบบนี้
ไหลน้ำลูก
<laughs> ยานตอนแรกยานแต่ได้สูบน้ำออกวันนี้ได้สูบน้ำเข้า โอเคครับเดี๋ยวไปติดตาม ขั้นตอนจักสิเป็นจังใดบดังกันเจ๊งอ่ะ ครับตอนนี้เราก็จะได้ สูบน้ำ จากสระนะครับ มาใส่นาเพราะว่า <laughs> มันแห้งครับ น้องก็เลยบอกว่าเออต้องเอาน้ำใส่อีก นะครับแต่ย่านรถไถจมขนาดตอนนี้
ที่รักมันอ่ะ ไปเลย
มันดึงอยู่ป่ะนะ
ไปเลย
เอาดึงแล้วดึงแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ขึ้นเถิดขึ้น
ไม่ต้องเล่นเครื่องปล่อยมัน
อ๋อยังไงเก็บขัดกันครับ โอเคแล้วราคา
เอาลอดใต้ใบมีดมันได้อยู่อะ ลอดใต้ใบมีดมันอะ
จะรอด ใต้นี้เลย
ได้เลย
ใต้คาน
ไม่ไม่ตัวที่เอาลอดลงเอาขุดลงไปอีก ใบมีดมันนั้นอยู่เลย
ตายเยอะๆนะ มันที่มัน คมไม่มีเป็นพอดีตรงนี้มันซ้ำอยู่ ยาก็เลย
เอาละครับงานเข้าแล้ว
นี่มันทำไม่มี
เออ
มาใส่นี่ดิ
พอมาบดใส่ฟังนี่
ประกันจ้า นี่ดึงได้ครับพี่ ดึงล้อนี่ดึงเลย กดมาเลย
เอาละครับรอบที่สองดึงใหม่
เอาป่ะป่ะ
สมอไหล
หลังก็ไม่ได้หน้าก็ไม่ได้
เดี๋ยวเราคิดหาวิธีกันอีกทีนะครับว่าจะเอายังไง
ได้
นี่ครับ เอาก็เปลี่ยนวิธี เปลี่ยนสมออยู่นะครับดึงคือเก้า
พอพอ เขาไม่ได้อยู่กลางลำเลย กลางลำไปข้างหลัง เอออยู่เรื่อง โซ่มาต่อ หาโซ่มาต่อครับแม่ข้าวกันนา ฮะ ครับเลยขาหน้า แล้วบนเราโอเคแล้ว
จมเหมือนเดิมครับเดี๋ยวหาวิธีแก้ใหม่นะครับ
ที่พออยู่ เอาไปเร็ว ปล่อยรถลงไป รับตัวลงมา เอาไปทุบข้างในวะเลย ทุบข้างในวะเลย โอ้โหตรงนี้นี่ ฮะ ตรงนี้มันบูดแล้ว อ๋อ โอ้โหเราขึ้นไปข้างใน
ไม่ให้เพื่อนฟังกันนะ
เฮ้ย อย่าเบียดอย่าเบียด เข้าไปเบียด เออมาแล้ว ไปไปเอาโซ่ได้ออกเลย ล้อมมาดึงโซ่มันคนกลางแล้วเนี่ยโซ่มัน เอาลง เอาข้างในเหรอ
ครับหลังจาก ให้นี้เนาะ ปั่นแล้วละ จะว่านจับ <laughs> จับมาว่านให้นะครับเดี๋ยวมันสิบแล้ว ใช้เครื่องว่านครับ อีกแล้วครับ ดอมคนเดิม ต้องตั้งฉายาให้ใหม่เลยดอมรถล่ม ไม่ใช่รถร่วมนะรถดอมรถล่มล่มตลอด
อันนี้รอบรอบที่ไหนรอบสามแล้ว
ไอ้วันนี้รอบที่สามครับอันนี้รอยเดิมนะครับรอยเดิมแผลเดิมนะครับ ล่มจนได้นะครับ
ถ้าเป็นตกหลุมก็ตกหลุมเก่าเลยนะ
ตกหลุมเก่าครับ อ๋อ คันบ่มีไอโอ๊ตหรือว่าไอโอ๊ตไปปั้นนาแล้วเนี่ย
เออ เรียบร้อยเลยนะ
เรียบร้อยครับพอแล้วมือนี้
ต้องหาหลักปักไปแล้วอะ สองรอบแล้วใช่ไหมหลุมเนี่ย
สองรอบอะตกหลุมเก้าสองรอบอะ เอาอีกแล้วครับ <laughs> มองเก้าวันนี้มองเก้าไม่ไผวันนี้ไอโอ๊ตวันนี้ มองเก้าครับไอโอ๊ตเอาเอา ที่เดิมครับ เรียบร้อยคืนแล้ว อะไรนะ เสร็จแล้วบ่ ครับพี่น้องตอนนี้ฝนกะตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหมือนที่ เหมือนที่เหมือนที่ดอมเคยพูดไว้นะครับ ถ้าไถเสร็จหว่านเสร็จอะไรเสร็จฝนก็จะตกพอดีนะครับ แม่ในนี้ครับ นี่ ฝนมาแล้วครับฝนตกเรียบร้อย พึมพรำพ้นในวันที่ฝนพรำนะครับ เออบรรยากาศดี
นี่มันมาแล้วป่ะ ใจเย็น
คนไทยก็ยังไถอยู่นะครับ
บรรยากาศ นอกบ้านกับบรรยากาศในเมือง
นี่แหละคือต้องการแบบนี้
ไม่ใช่ว่าเงินนี้ไม่ไปนะผม
คนในเมืองอยากออกมาอยู่บ้านทุ่งนา
มักหลายครับมุมนี้มักหลาย
คนนอกคนทุ่งนาอยู่
ไปนั่งอยู่เถียงนาเนาะดังไฟปิ้งเนื้อเบ้อคือแต่ละครับ หลังจากที่เรา หว่านนะครับ หว่านเม็ดข้าวลงไปนะครับ แล้วก็ฝนตกตลอดนะครับรอดรอดมาแค่นี้ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับนี่ รอดมาแค่นี้ <laughs> รอดปะเนาะ นี่ครับ หลังจากน้ำท่วมไปสองอาทิตย์นะครับ มาก็มากลล่องนะ <laughs> มากลล่องน้ำไหลเนี่ยไปมันไหลไปบ่ฮอดนะครับ ทางน้ำ ทางน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ มันก็ท่วมอ่างตรงนี้ มันก็บ่ขึ้นนะครับ กับทาง กับโซนทางเลาะนั้น ก็รอดมาซ้ำนี้นะครับ อันนี้ธงแรก มาเมืองธงนี้ ธงนี้กะ รอดแค่นี้ครับมองหน้ากะ มองหน้ากะน้ำท่วมนะครับ ผมไม่ได้ขุดร่อง มันก็เลย เนี่ยละตามมีตามเกิด เทื่อแรกเทื่อแรก อันนี้ก็นี่ครับผู้รอดผู้รอด มันรอดสำนี้จักงาจักเข้าเดี๋ยวคืนนี้กะ มาครับมาเมือง เมืองท่งนี้ครับ โอ้หมาลงไปย่ำ นี่ครับโอ้ท่งนี้จักงาจักเขา นี่ครับท่งนี้รอดสำนี้ จักอะเลอญาจักอะเลอเขา จักสิรอดบ่รอดเนาะ คือมาคือฝนสิตกอีกละ มาครับเราติดตามเมืองอีกว่ามันสิ รอดมันสิขึ้นให้อยู่บ่นะครับ